วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เป็นเรื่องที่แบบว่าเห็นแล้วแบบว่าโอ๊ยเอามือทาบอกนิดนึงเถอะ เขาบอกว่ามีคลิปวิดีโอหนึ่งค่ะ มีคนลาวไปกร่างใส่ฝรั่ง เพราะว่าฝรั่งเนี่ยดันขับรถป้ายทะเบียนไทยเข้าไปเที่ยวในสปปลาว คือเรียกว่าคลิปนี้นะคะมีประเด็นขึ้นมาในสื่อโซเชียลเลย เพราะว่าคนลาวเนี่ยพอเห็นอะไรที่เป็นภาษาไทยปุ๊บก็จะคิดลบทันที ทั้งๆที่บางอย่างเนี่ยก็ให้ไทยช่วยดูแล คนไทยโลกสวยไม่รู้ผิดอะไร ทำดีก็ไม่ได้ดีเลย พอรถทะเบียนไทยไปลาวแล้วก็พอเห็นภาษาไทยปุ๊บก็จ้องหน้าจะจับผิดกันทันที โดยในคลิปนี้น่าเป็นเหตุการณ์ที่ว่าคนลาวมาจะจอดรถซื้อของริมฟุตบาทค่ะโดยมีคนออกมาวิเคราะห์นะคะว่าปกติเนี่ยคนลาวจะขับรถแล้วก็มีการใช้รถใช้ถนนแบบไม่ค่อยเคารพกฎจราจรอยู่แล้ว จริงๆเนี่ยถนนก็ไม่ควรจะมาจอดรถซื้อของ บอกว่าไปซื้อน้ำแป๊บเดียวไม่เห็นจะผิดอะไรเลย ซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นไปไม่ได้ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ถ้าเกิดว่าเวลาเขาจะซื้อของเนี่ยเขาจะไปจอดตามที่ที่ไปที่จอดรถ ไม่ใช่มาจอดรถตามข้างถนนแบบนี้ แต่ว่าคนลาวเนี่ยไม่เข้าใจค่ะ แล้วก็คนลาวส่วนใหญ่เนี่ยจะขับรถเร็วไม่สนใจกฎจราจร อย่าจอดตรงไหนก็จอดเลย และโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ เขาบอกว่าฝรั่งคนนี้มาถ่ายรูปพวกเขาเอาไว้ด้วย แล้วฝรั่งคนนี้ก็ขับรถที่เป็นป้ายทะเบียนไทย คือเข้าใจได้ง่ายๆเลยว่าต่างชาติเนี่ยน่าจะมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็เช่ารถเพื่อขับไปเที่ยวต่อที่ฝั่งสปปลาว มาดูกันบ้างนะคะว่าชาวเน็ตคนไทยเนี่ยจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าความสัมพันธ์ที่เคยมีเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยลาว ปัจจุบันก็คงจะเริ่มหมดลงไปเรื่อยๆแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าคนลาวจะหาว่าคนไทยใจร้ายหรือเปล่า แต่ว่าก็ต้องจำไว้นะ อาจจะยังไม่เกิดขึ้นตอนนี้แหละ แต่วันข้างหน้าต้องเข้าใจว่าคนลาวเนี่ยทำอะไรกับคนไทยไว้ หลังจากนั้นในอนาคตก็จะเป็นผลที่เคยทำไว้นั่นแหละ บางคนบอกว่าเราเคยไปเที่ยวที่ลาวเหมือนกัน รู้ไหมว่าฟุตบาทโดยเฉพาะในเวียงจันทร์เนี่ยเรียกว่าเดินไม่ได้เลยนะ มีรถยนต์ขึ้นมาจอดเกือบจะทุกที่เลย เรียกว่าฟุตบาทกลายเป็นที่จอดรถ แล้วที่จอดรถส่วนมาก ก็เรียกว่าพอเข้าไปจอดก็จอดอยู่กลางเลนเลย แล้วก็เดินไปหาซื้อของเรียกว่าจอดนานมาก จอดได้แบบคนเดียวเลย เรียกว่าจอดรถแบบไม่มีน้ำใจอะไม่แบ่งใครจอดเลย บางคนก็บอกว่าคนเราเนี่ยปัญหาเยอะ ความคิดก็ไปในทิศทางเดียวกัน ยากจะพัฒนาไม่แปลกเลยที่รอพึ่งจีน ให้จีนมาช่วยพัฒนาให้เท่าเทียมโลกเขา ซึ่งตอนนี้นะคะที่สปปลาวก็กำลังมีงานบุญนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ ซึ่งเพื่อนๆทราบไหมคะ ว่าตอนนี้คนลาวเนี่ยไม่พอใจกันยกใหญ่ เพราะว่ามีบริการรับฝากรถในช่วงเทศกาลนี้ แต่ว่าเขาบอกว่าราคารับฝากเนี่ยเกินจริงไปมากเลย เริ่มต้นตั้งแต่ สามหมื่น กีบ จนถึงสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน กีบเลยทีเดียวค่ะ โดยมีคนลาวหลายคนนะคะเข้ามาบอกว่าแหม ชมเชยจริงๆ ผู้ว่ารัฐเนี่ยทำงานได้ดีแบบนี้ละเก็บค่าคุ้มครองได้เยอะเลยบางคนก็บอกว่าอุ้ยก่อนหน้านั้นเนี่ยเวลามีจัดงานพิพิธภัณฑ์คิดดูนะขนาดภาครัฐเป็นคนเก็บเองช่วงวันแรกๆคิดค่าฝากรถอยู่ที่ สี่หมื่น แต่พอวันสุดท้ายคนมาเยอะเรียกเก็บค่าที่จอดรถตั้ง ห้าหมื่น แน่บางคนก็บอกว่าแปลกจริงๆแทนที่จะซื่อสัตย์ต่อกันคนลาวน่าจะช่วยเหลือกันทุกวันนี้เรียกว่าแทบจะไม่มีประเทศลาวแล้วทำอะไรก็เอาแต่เงินไม่เคยเห็นอกเห็นใจกันเลยภาครัฐก็ควรจะมีการหาที่จอดรถให้กับคนบ้างเนี่ยขนาดมอเตอร์ไซค์นะยังคิดค่าฝากรถที่งานพิพิธภัณฑ์ตั้ง สองหมื่น กีบแต่พองานบุญพระธาตุเรียกเก็บค่าที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ตั้ง สามหมื่น กีบคือแบบว่าคิดจะเอาเงินเมื่อไหร่ก็เอาเลยตาบอดเงินบังตากันแล้วหรือไงคนลาวบางคนก็บอกว่าเป็นแบบนี้ทุกเทศกาลแหละไม่เคยแก้ไขอะไรที่เก็บเงินได้ก็พยายามจะเก็บให้มากที่สุดแล้วก็ที่สำคัญขนาดคนที่ไปเช่าพื้นที่ขายของยังควบคุมราคาไม่ได้เลยเรียกว่าปัจจุบันนี้พวกงานประเพณีเนี่ยแทบจะไม่มีคนไปขายของแล้วนะแล้วคนที่เคยขายก็ค่อยๆหายไปจากชุมชนลาวมากไปเรื่อยๆเพราะว่าจะทำอะไรทุกอย่างก็เก็บเงินไปหมดแล้วก็เก็บมากขึ้นด้วยบางคนก็บอกว่าช่วงงานเทศกาลนี่แหละเป็นเวลาโกยเงินของแท้บางทีเนี่ยฝากรถเก็บมากสุดตั้ง สองแสน กีบแน่คนลาวบางคนบอกขอน้ำใจบ้างได้ไหมข้าวของอะไรก็แพงคนลาวยังไม่มีน้ำใจอีกโดยบางคนนะคะบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยการใช้รถใช้ถนนแล้วก็การจราจรในสปป.ลาวส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ค่อยสนใจอะไรมากแล้วก็คนลาวส่วนมากจะขับรถแบบเน้นความมักง่ายใช้รถใช้ถนนแบบไม่สนใจอะไรทางทางที่ควรจะคิดว่าทุกๆคนในสังคมเนี่ยก็มีสิทธิ์ใช้รถใช้ถนนร่วมกันโดยบางคนนะก็มาเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าเราคนหนึ่งแหละที่เป็นคนไทยที่เคยข้ามไปเที่ยวที่สปป.ลาวรถของเราเป็นป้ายทะเบียนไทยพอไปถึงแล้วก็ทุกๆอย่างคนลาวจะโก่งราคาขึ้นหมดเลยแล้วเวลาไปจอดรถที่ไหนเนี่ยก็เหมือนว่าเจอสายตาที่คอยจ้องจะหาเรื่องเราตลอดเวลาทางทางที่คนลาวเนี่ยเหมือนกับว่าส่วนใหญ่เป็นพวกไม่ค่อยรู้จักกฎหมายจราจรเลยบางคนก็บอกว่าอยากจะรู้จริงๆว่าปีนี้การท่องเที่ยวลาวเป็นยังไงบ้างมีคนไทยไปเที่ยวกันเยอะไหมเท่าที่เห็นก็ส่วนใหญ่มีแต่นักท่องเที่ยวจีนแต่ไม่รู้จะเป็นพวกทัวร์ศูนย์เหรียญหรือเปล่าเนี่ยสิบางคนค่ะก็บอกว่าเคยข้ามไปฝั่งลาวเวลาเราไปบอกเขาว่าอย่าจอดแบบนี้คนลาวก็โกรธแทนที่จะรู้จักเรียนรู้กฎหมายก็มีกฎระเบียบก็มีแต่ว่าไม่เคยจะเรียนรู้เลยทางทางที่ตัวเองก็มีรถขับพอรถคนอื่นมาจอดขวางหน้ากลับไม่พอใจแต่พอตัวเองแล้วก็จะจอดตรงไหนจะทำอะไรก็ได้บางคนก็บอกว่ามีทะเบียนรถต่างชาติมาไทยถ้าเกิดเป็นที่เมืองไทยนะเราก็จะให้เกียรติแล้วก็ช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้เขาตามกฎระเบียบที่เป็นของคนไทยซึ่งจริงๆเนี่ยต่างชาติเขาถึงดีใจไงแล้วก็ชอบมาเที่ยวเมืองไทยมากกว่าทางทางที่ไทยกับลาวมีพรมแดนติดกันแล้วจริงๆเนี่ยต่างชาติเขาก็อยากจะมาเที่ยวทั้งสองประเทศแต่ส่วนใหญ่พอเขาเที่ยวไทยแล้วเขาก็ไม่ตัดสินใจข้ามไปเที่ยวลาว บางคนก็บอกว่าเท่าที่เห็นเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะ โดยเฉพาะในปีนี้ข่าวในโซเชียลเยอะมาก ลาวเขาไม่เคยคิดดีๆกับไทยหรอก มีแต่ไทยไปทำดี ไปทำกฐินบริจาครักษาตาฟรี ช่วยคนจน ทั้งที่คนไทยอีกมากก็ยังรอการช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นอย่ามโนเลย ขนาดทรัมป์เนี่ยประธานาธิบดีของอเมริกายังเคยบอกชัดเจนเลยว่าสหรัฐอเมริกาต้องมาก่อน เพราะฉะนั้นคนไทยเราควรจะทำแบบนั้นบ้างนะ ไทยแลนด์จะต้องมาก่อนไม่ใช่อะไรก็เอาไปช่วยข้างบ้านไว้ก่อน บางคนค่ะก็บอกว่าแหมถ้าเกิดป้ายทะเบียนไทยไปลาวก็ต้องโดนจ้องอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าเป็นป้ายทะเบียนคุณพ่อเขาเนี่ยยกตัวอย่างป้ายจีนหรือว่าป้ายเวียดนามผมเขาจะแบบว่าหงอไปเลยจ้ะ จากขับรถถอยๆเนี่ยเรียกว่าขับรถเรียบร้อยไปเลยจริงๆนะ แต่ว่าเท่าที่เห็นพวกคนลาวที่มาขับรถในเมืองไทยเนี่ยขับรถเร็วมาก แล้วก็ไม่ระมัดระวังเลย แล้วก็จอดรถแบบมั่วๆ คือแบบสุดยอดจริงๆเท่าที่เห็นเนี่ยบางคนค่ะก็บอกว่าตอนนี้สปป.ลาวเหลือเพียงแค่ภาษาเท่านั้น แต่ว่าจิตวิญญาณความเป็นลาวเนี่ยโดนกลืนกินโดยจีนแล้วก็เวียดนามไปหมดแล้ว เหลือแต่อคติกับเมืองไทยบางคนค่ะก็บอกว่าต้องยอมรับว่าในสปป.ลาวเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีกฎระเบียบอยู่แล้วนะ ใครจะทำอะไรก็ทำไปเลย พูดได้คำเดียวว่าชมเชยไงจ๊ะ บางคนก็บอกว่ามีรถลาวเนี่ยข้ามมาเที่ยวฝั่งไทยเยอะนะ ถ้าเกิดคนไทยเอาคืนแล้วก็ระวังจะเดือดร้อนล่ะ ทำแบบเนี้ยหาเรื่องแท้ๆเลย และโดยเฉพาะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยเนี่ยสิ แต่ก็อย่างว่าแหละ ชื่อเสียงของเขาการท่องเที่ยวในสปป.ลาวคงจะมอดม้วยในคราวนี้แหละ บางคนค่ะก็บอกว่าขนาดรถลาวข้ามมาเที่ยวฝั่งไทยเยอะ คนไทยเราก็ไม่เคยจะเป็นปัญหาอะไรนะ แต่พอรถไทยไปเข้าฝั่งลาวแล้วก็แม้รู้สึกภาษาไทยเห็นแล้วก็คนลาวจะมีปัญหาทันทีเลยเนาะ บางคนก็บอกค่ะ บอกว่าในลาวเนี่ยเขารู้กันอยู่ค่ะ ว่าใบขับขี่ในลาวเนี่ยหาซื้อง่ายโดยแท้ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่สามารถอวดได้เลย ว่าเขาเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับการจราจรอะไร เพราะว่าคนลาวเรียกว่าขับรถตามอำเภอใจมากกว่า ใบขับขี่ที่มีถ้าใครหาเงินมาซื้อได้ก็ขับรถได้ละบางคนก็บอกว่าโอ้โหยังมีคนไทยเนี่ยไปเที่ยวฝั่งลาวอีกเหรอ ถ้าเกิดเป็นต่างชาติก็พอจะเข้าใจนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นฝรั่งก็ช่วยเตือนๆเขาหน่อยก็ดี เพราะว่าพวกเห็นรถป้ายทะเบียนประเทศไทยเนี่ยตำรวจลาวก็ลูบปากน้ำลายไหลแล้วแหละ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เห็นแบบนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้านักท่องเที่ยวต่างชาตินำไปแชร์ ประเทศลาวคงจะเสียหายไม่น้อยเลยนะคะ เกี่ยวกับการท่องเที่ยว อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ